สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับตอนนี้พี่โออยู่ในโซน วี ไอ พี ของโรงภาพยนตร์ จี แอล เอส ห้างพรอมนาดพรอมนาดซีเนเพล็กซ์นะครับต้องขอขอบคุณน้องๆพนักงานเจ้าหน้าที่ที่นี่ด้วยที่ต้อนรับพี่โออย่างดีมี welcome drink ด้วยนะครับแล้วก็มีขนมไหว้พระจันทร์ซึ่งตอนแรกทุกทีพี่โอก็จะคุยคลิปก่อนจะได้โชว์ขนมได้แต่ว่าวันนี้พอขนมมันน่ากินมากพี่โอก็เลยกินหมดไปซะก่อนที่จะมาคุยคลิปนะครับก็มีเวลาคุยอยู่สิบนาทีพี่โอจะคุยถึงภาพยนตร์เรื่อง Saw สิบ ชื่อภาษาไทยพี่โอจำไม่ได้แล้วล่ะชื่อยาวยืดนะครับใครๆก็จำกันแต่ Saw Saw มาจากคำว่าจิ๊กซอนะครับจิ๊กซอก็คือเกมต่อปริศนาที่เอาแต่ละส่วนแต่ละส่วนมาผสมกันเนี่ยไอ้วิธีการฆ่าคนของซอนี่ก็จะเหมือนกันก็คือว่า เอาชิ้นส่วนนี้มาทำให้เกิดอะไรอย่างนี้เพื่อที่ตัวเองจะได้รอดปลอดภัยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วจิ๊กซอเนี่ยเป็นฆาตกร จะเรียกว่าเป็นเป็นฆาตกรรมต่อเนื่องฆาตกรโรคจิตอะไรก็ว่าได้ปกติแล้วพี่โอไม่ชอบหนังประเภทนี้เลยนะครับพี่โอ บอกตามตรงว่าใครที่มาดูคลิปที่พี่โอคุยถึงภาพยนตร์ที่ เป็น เรื่องเกี่ยวกับการฆ่ากันฆาตกรรมต่อเนื่องแนวอาชญากรรมตื่นเต้นระทึกขวัญสยองขวัญประเภทคนฆ่ากันเนี่ยพี่โอไม่ชอบเลย ก็ต้องบอกว่าถ้าจะ เป็นคนที่ชอบหนังแบบนี้แล้วมาฟังคลิปของพี่โอในช่องนี้อาจจะผิดใจผิดหวังกันได้เพราะว่าถึงอย่างไรก็แล้วแต่ พี่โอก็ไม่มีวันที่จะมองว่าหนังแบบนี้เป็นหนังที่ควรจะส่งเสริมหรือสนับสนุนนะครับต่างจากหนังผีหนังผีหนังสยองขวัญประเภทผีเนี่ยเราดูด้วยความบันเทิงดูเพราะรู้ว่ามันเป็นหนังแต่หนังประเภทอาชญากรรมมันก่อให้เกิดการเลียนแบบเกิดขึ้นได้แล้วพี่โอก็ไม่เห็นว่าคนเราจะมีความสุขกับการไล่ล่าฆ่ากัน ไปเพื่ออะไรนะครับถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้ถูกกระทำอาจจะเป็นคนที่โดนกระทำก่อนอย่างจอห์นวิกอย่างเงี้ยแล้วไปไล่ฆ่าเขาแบบโอ้โหฆ่าไม่ลืมหูลืมตาแบบนั้นมันก็ มันก็ดูจะเกินไปแต่จอห์นวิกเนี่ยมันยังทำให้เราดูเป็นหนังดูเป็นหนังแอคชั่นดูเป็นหนังที่ดูสนุก เรารู้ว่าจอห์นวิก Taken เอ่อและอื่นๆที่ฆ่ากันเลือดสาดฆ่ากันกระจายในหนังสงครามหนังอเวนเจอร์หนังแอคชั่นฮีโร่ทั้งหลายก็แล้วแต่มันเป็นภาพยนตร์ที่ทำขึ้นเพื่อความสนุก แต่ภาพยนตร์ที่ลงไปถึงระดับจิตใจ ระดับความต้องการที่จะฆ่ากันมีแนวโน้มให้คนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยมีแนวโน้มให้คนเห็นการฆ่ากันอย่างสยดสยองเนี่ยแบบนี้มันเป็นคนละ คนละแนวกันนะครับพี่โอชอบแนวแอคชั่นอันนี้ฆ่ากันตายเป็นพันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าแนว แนวสยองขวัญระทึกขวัญอย่างเรื่องนี้พี่โอ ไม่ไม่เต็มใจที่จะดูมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่เนื่องจากว่าพี่โอมาตอนนี้เป็นผู้ที่จะต้องดูแล้วเอามาคุยให้ฟังทางช่อง YouTube TikTok Facebook พี่โอก็เลยจำเป็นจะต้องดูแล้วถ้าไม่ดูก็มีมันจะมีคนถามเหมือนกันว่าถ้าไม่ชอบแล้วจะดูทำไมไม่ชอบแล้วจะรีวิวทำไมก็คำตอบง่ายๆก็รีวิวเพราะพี่โอทำ YouTube เพราะพี่โอมี M-Pass เพราะพี่โอต้องการคอนเทนต์นะครับอันนี้ก็พูดตามตรง แล้วก็มีหลายคนคาดหวังคือน้องๆที่ติดตามกันประจำเนี่ยก็อยากจะฟังคือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าพี่โอไม่ชอบหนังแนวนี้แต่อยากจะฟังว่าถ้าคนที่ไม่ชอบหนังแบบแนวนี้อย่างพี่โอเนี่ยดูแล้วจะรู้เรื่องไหมดูแล้วจะสนุกไหมถ้าเขาดูหนังหมดทุกเรื่องแล้วเขาจะได้ตัดสินใจว่าจะดูหรือจะไม่ดูพี่โอก็บอกได้เลยว่าหนังเรื่องนี้ถ้าจะพูดสั้นๆแค่นี้นะครับเรื่องนี้พี่โอได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากคนรอบข้างจำนวนมากที่เขาชอบ แล้วเขาก็บอกว่าไม่ดูไม่ได้ต้องดูเท่านั้นและอยากฟังความเห็นพี่โอว่าคนอย่างคนที่ไม่ชอบอย่างพี่โอเนี่ยจะรู้สึกยังไง ก็พี่โอชอบ <laughs> สรุปง่ายๆสั้นๆว่า พี่โอดูแล้วชอบชอบครับ ชอบชอบอย่างไรชอบแค่ไหนก็จะคุยให้ฟังไปเรื่อยๆว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่พลิก ความคาดหมายของพี่โอและก็น่าจะพลิกความคาดหมายของหนัง ฆาตกรรมต่อเนื่องที่ แนวแนวเนี้ยเรื่องอื่นๆไปด้วยนะครับพี่โอเคยดูจำได้แล้วพอดูคุณลุงโทบินเบลเนี่ย ชื่อนี้ใช่ไหมเขาเขาบอกเขาเคยแสดงเป็นตัวจิ๊กซอว์แล้วเขาก็เสียชีวิตไปในภาคที่สามเรื่องนี้ภาคภาคแรกมันเกิดขึ้นปี สองพันสี่ นะครับแล้วก็อายุของภาคภาพยนตร์เรื่องซอก็ยี่สิบปีแล้วปีนี้ปีที่สิบเก้าแล้วเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่ซอจะตายในภาคสามเป็น เรื่องที่ซอเป็นตัวเอกตัวกลางตัวดำเนินเรื่องตัวเอกตัวพระเอกอะ แล้วแล้วตามข้อมูลคือพี่โอ๋น่าจะไม่ได้ดูซอครบเพราะว่าตอนนั้นรุ่นนั้นยังไม่มี M-Pass นะครับได้ดู Saw Spiral เนี่ยได้ดู The Book of Saw ที่คริส ร็อกเป็นพระเอก แล้วก็ซามูเอล แจ็กสันเป็นพ่อนะครับอันนี้ได้ดูอยู่ก็นั้นก็สนุกนะมันคือหนังฆาตกรรมที่มันจะสนุกได้เนี่ยมันต้องออกแนวสืบสวนหน่อยๆแต่เรื่องนี้ไม่ใช่แนวสืบสวนเรื่องนี้แบบว่าแสดงความโหดล้วนๆเนื้อเรื่องตรงไปตรงมา แล้วก็มีการกระทำของซอเนี่ยถูกกระทำถูกหลอกลวงนะครับคนฉลาดระดับนี้ถูกหลอกลวงได้อะคิดดู เขาก็เกิดความแค้นไหนๆเขาก็จะตายแล้วเขาก็ให้ตายตกไปตามกันก็แล้วกันก็จับคนที่หลอกเขาอันนี้คิดว่าคงจะฟังจากเรื่องย่อเรื่องเล่าหรือว่าคงจะดูเองมามากแล้วก็เอามาให้เล่นเกมเพื่อที่จะอยู่หรือจะตายก็มีการทางให้เลือกนะครับวิธีการก็ต่างๆนานา ก็แปลกใจเหมือนกันว่าในเวลาสั้นกระชั้นชิดเนี่ยแล้วก็อยู่ต่างบ้านต่างเมืองด้วยไม่ใช่อเมริกาเรื่องนี้ไปถึงเม็กซิโกนะครับสามารถสร้างอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ที่จะฆ่าคนที่จะให้คนเล่นเกมโหดๆเนี่ยสร้างขึ้นได้อย่างไรรวดเร็วนักก็เขาบอกว่าแกเป็นสถาปนิกเป็นวิศวกรนะครับก็ไม่คิดว่าเหมือนกันเลยว่าจะจะพร้อมสำหรับการเตรียมการทำอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกันทุกภาคนะอันนี้พี่โอก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ ทุกคนที่ดูเรื่องซอก็มองข้ามไปได้นะครับแต่ สิ่งที่พี่โอทำให้ชอบมากกว่าซออื่นหรือฆาตกรรมฆาตกรโรคจิตประเภทอื่นก็คืออย่างที่ว่าเรื่องนี้มันเปลี่ยนจากตัว ที่เรารังเกียจตัวที่เป็นตัวร้ายตัวที่เราต้องหาทางรอดจากคนนี้กลายเป็นว่าเรามาเอาใจช่วยในเมื่อเขาเป็นพระเอกเขาถูกกระทำแล้วเขาแก้แค้นเอาคืนแบบจอห์นวิกเราก็เลยเอาช่วยลุ้นลุ้นแบบนั้นลุ้นให้เขาเอาชนะให้ได้ลุ้นให้ตัวร้ายที่ถูกเขากระทำ มันไม่รอดกลายเป็นอย่างนั้นไปคล้ายๆกับเอ่อ Don't Breathe ใช่ไหมสตีเฟนแลงที่เป็นผู้พันที่เป็นตำรวจในอวตารเออไม่ใช่สีทหารในอวตารแล้วมีลูกเป็นสไปเดอร์ในเรื่อง Don't Breathe ที่เป็นตาแก่อยู่บ้านคนเดียวตาบอดนะครับ นั่นแหละภาคแรกเรากลัวเขาเพราะเขาเป็นตัวร้ายพอต่อมาเขาเป็นคนที่ต้องปกป้องผู้หญิงเด็กที่เขารัก เขากลายเป็นตัวเอกมันกลับกันจากตัวร้ายกลายเป็นตัวเอกเนี่ยอันนี้อันนี้เป็นเรื่อง Don't Breathe เป็นเรื่องที่ชอบเรื่องที่สอง Don't Breathe ภาคสองนะ Terminator ก็เหมือนกันจากตัวร้ายอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์เป็นตัวเอกในเรื่องที่สองเอ่อเป็นผู้ช่วยพระเอกเอ็ดเวิร์ดฟอร์ลองเป็นพระเอก นะครับ ก็นี่คือการพลิกสถานการณ์แล้วทำให้เราชอบก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามจากคนที่เป็นตัวร้ายเป็นคนที่ หลายๆคนหวาดกลัวกลายเป็นว่าเราเอาใจช่วยเขาเฉยเลย แล้วมันก็ เรื่องราวมันก็สนุกแล้วก็มีการพลิก นิดหน่อยนะครับพี่โอว่ามันไม่ได้พลิกเยอะเพราะว่าดูแล้วก็เดาได้ว่ามันเป็นการจัดฉากของคนกลุ่มที่เป็นพวกแก๊งต้มตุ๋นเรารู้จักแก๊งต้มตุ๋นอยู่แล้วแล้วเราก็แค้นพวกแก๊งต้มตุ๋นเหล่านี้ซึ่งปัจจุบันนี้พวกนี้หากินในลักษณะ call center แล้วก็ส่งอีเมลมามั่งส่ง message บ้าง หลอกลวงเราด้วยวิธีการต่างๆเป็นขบวนการเพื่อที่จะเอาเงินเรานะครับแล้วเราซึ่งยากจนอยู่แล้วเราก็ไม่ค่อยมีเงินใช้อยู่แล้วเราก็โลภมากอยากจะได้เงินเยอะแต่ในกรณีนี้เขาอยากรักษาตัวนะในเรื่องนี้อันนี้เราพูดถึงแก๊งต้มตุ๋นทั่วไป คนพวกนี้ควรจะได้รับการจัดการเพราะว่ากฎหมายจัดการไม่ได้ เจ้าหน้าที่ผู้รักษาความยุติธรรมช่วยอะไรเราไม่ได้มันก็เลยต้องมีกลุ่มคนที่อันนี้พูดถึงในหนัง <laughs> มีกลุ่มคนที่ ต้องการผดุงความยุติธรรมลงโทษคนพวกนี้ขึ้นมาเองเราดูแล้วเราก็เลยแอบสะใจไป ไป ไปพอสมควรนะครับแต่ ก็น่าเสียดายที่บางคนอันนี้พี่โอ๋มีความเห็นส่วนตัวว่าบางคนที่สมควรจะรอดอ่าอย่างคนบางคนบางคนก็รอดบางคน กลับไม่รอด บางคนที่สมควรตายกลับตายง่ายไปหรือไม่ก็ไม่ตาย ตรงนี้เป็นจุดที่พี่โอคิดว่ามัน มันควรจะ ได้ปริมาตรเท่าๆกันกับความผิดความชั่วหรือความแค้นที่คนดูมองเห็นนะครับ ว่าว่าควรจะเป็นอย่างนั้นอ่ะอย่างสมมุติว่าคนคนนี้มีหน้าที่แค่ขับรถพาไปหาคนร้าย คนนี้ไปตายโอเค อันนี้ยังยังพอยังพอช่วยเอาใจช่วยได้นะครับ แต่ว่าคนที่ไม่สมควรตายแล้วตายเนี่ย พี่โอก็เห็นว่ามัน มันเกินไป มันโหดร้ายเกินไป ในขณะที่คนควรที่จะตายสยดสยองกับรู้สึกว่าตายง่ายไปหน่อย ก็ ไม่ตายด้วยใช่ไหม ไม่แน่ใจนะ อันนี้ ใครที่ยังไม่ได้ดูต้องไปดูในโรงเอาเองนะครับ สรุปว่าคะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี คนดูให้อยู่ที่ หกสิบ เต็ม คนดูหรือนักวิจารณ์ นักวิจารณ์ ข้างขวา ข้างขวานักวิจารณ์ใช่ไหมใน ไอ เอ็ม ดี บี หกสิบ เต็มร้อยโดยเฉลี่ย คนดู เจ็ด กว่าๆเต็ม สิบ โดยเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ทางด้านประชาชนในเว็บมะเขือ อันนี้สูงหน่อยสูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ในส่วนของนักวิจารณ์ในเว็บมะเขือก็สูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่โอก็ด้วยความที่ไม่เคยชอบเรื่องพวกนี้มาตลอดเลย แล้วอยู่ดีๆมาถูกอกถูกใจก็คล้ายๆดู Don't Breathe ภาคสอง ที่ตัวร้ายกลายมาเป็นตัวเอก แล้วเราก็เอาใจช่วย แล้วก็ สำเร็จไม่สำเร็จอันนี้ไม่บอกมันจะเป็นสปอยแล้ว ก็เลยสามารถให้ได้ แปด เต็ม สิบ นะครับ ก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่อง มันต้องมีอะไรบกพร่องอีกแน่เลย ก็ ไว้ ใส่เพิ่มเติมในช่องเอ่อคำบรรยายก็แล้วกันนะครับ หรือไม่ก็เพิ่มเติมในคลิปอื่น อาจจะเป็นคลิปสั้น หรืออาจจะพูดในตอนที่รีวิวเรื่องต่อไป ทางเมเจอร์ฝากมาว่าถ้าดู Creator นะครับ มีโปสการ์ด Haunting in Image มีอันนี้ แล้วก็ Postman มี Tattoo นะครับ แล้วก็ใครที่ ร่วมสนุกกับพี่โอ ก็ยังมีบัตรชมภาพยนตร์เหลือที่จะแจกใน Facebook แล้วก็ใน Live YouTube ก็มีผลิตภัณฑ์ Lavish ขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ พบกันในคลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ๋อ อีกเรื่องหนึ่งยังไม่ได้พูด มันมีซออีกซอหนึ่งที่พี่โอได้ดูนะ คือซอบกกงยูแสดงนะครับ <laughs> ส่วนซอที่ชอบจริงๆก็เป็นซออู้ซอด้วงซอสามสาย แล้วก็สุภาษิตสีซอให้ควายฟัง บ๊ายบาย สวัสดีครับ